ทุกคนดูนี่ มันดีมาก เดี๋ยวฝนตกพรำๆบรรยากาศดีมากอย่างนี้ได้ไหมถ่ายรูป <laughs> ได้ไหมขออีกรอบ นี่อยู่นี่ ฮัลโหลปะครับ ตัวใหญ่มาก
นี่คือป้ายของเรานะครับ มาทักทายป้ายเราได้
เดี๋ยวไปผูกนะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก โอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันเสาร์อีกแล้วออกมาใช้ชีวิตกันเนอะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อคนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปดูหมอกสินู่นตอนนี้คือบ่าย 3 โมงนะ บ่าย 3 โมงนิดๆแต่ก็คือมีหมอกอย่างนี้เลยอากาศดีมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้เย็นขนาดนั้นก็คือสบายๆเนาะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันบนลานฮอของหมู่บ้านเขาขึ้นมาถ่ายรูปมาอัดคลิปเปิดเนี่ยแหละค่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดูรีวิวที่พักเราว่ามีอะไรอำนวยความสะดวกบ้างมีอาหารอะไรบ้างแล้วก็มีมื้อเช้าให้ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาบนห้องพักแล้วเห็นวิวอย่างนี้เลยนะวิวหมู่บ้านอีต่องอย่างนี้นะเช้าๆน่าจะฟินเดี๋ยวตอนเช้าออกมาดริปกาแฟเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงห้องก็คือกว้างแบบนี้เลย นั่งกินหมูกระทะได้ตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวมาหมูกระทะสักชุดดีกว่าเนาะแต่พี่เขาบอกว่าตกทุกวันไม่มีวันไหนไม่ตกเขาก็เลยยกโต๊ะมาไว้ข้างในแบบนี้แล้วแต่ว่าตรงไหนจะ เหมาะสมสำหรับวันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มาดูห้องพัก ห้องพักก็คือเปิดเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นห้องกระจกก็คือเห็นแบบอย่างเงี้ย360 องศาแบบนี้เลยนะแล้วก็มีอะไรเตียงอันนี้คือเตียงเรานะ ได้อยู่นะเอ้ยนิ่มดี โอ้โหหมอก ทุกคนดูหมอก ตอนนี้เราอยู่บนระเบียงห้องพักเรานะทุกคนแล้วเนี่ยหมอกปกคลุมแบบนี้เลยดูเฮ้ยมันดีมากเลยอะ เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวจะลองไปเดินไปดูฝั่งนู้นอ่ะว่าเขาน่าจะมีร้านหมูกระทะหรืออะไรน่าสนใจเยอะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดูสิปกคลุมบ่อน้ำก็คือหมอกตอนนี้5 โมงเย็นของวันเสาร์นะทุกคนแต่แบบจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มี setting อะไรนะก็คือ real ๆเลยสภาพก็คือ real มากเพราะว่าเราเดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานเย็นวันศุกร์เพื่อไปวัดท่าขนุนที่ทองผาภูมิแล้วก็เสร็จช่วงสายๆแวะชาร์จรถแป๊บนึงก็คือขึ้นปิล็อกเลยสภาพก็คือแบบนี้ real ๆให้ทุกคนดูเลยว่ามันดีอย่างเงี้ยช่วงหน้าฝนปิล็อกคือดีเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค ตอนเย็น ฟินฟิน เดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าฝนตกนะทุกคนแต่คือฝนตกก็จะมีหมอกแหละหมอกปกคลุมตอนนี้คือประมาณ 5-6 โมงเย็นของวันเสาร์ก็คือดีเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ หรือเราจะหมูกระทะกันไหม
เดินดูรอบๆก่อนแล้วกัน
เนี่ยเขาก็จะมีแบบร้านอะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย นี่แล้วก็อันเนี้ยคือครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ได้เขียนนะจริงๆทุกคนต้องเขียนเพราะว่าเราผ่านมาประมาณ399โค้งเราพิชิตมา399โค้งเราต้องเขียนแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไปเลยจ้ะ โอเค เฮ้ยดูดิทุกคนก็คือบรรยากาศมันดีมากนะ มันคือปิล็อกหน้าฝนจริงๆหน้าฝนเนี่ยคนไม่ค่อยเที่ยวถูกปะแต่จริงๆก็คือดี อันนี้อาหารตามสั่ง จะกินอะไรกันดีเรา ชุดอันนี้ผ้าเหมือนผ้าพื้นเมืองของ โอเค แล้วก็ขนมนมเนยก็คือเพียบ ประมาณนี้ของแห้งบวยเบยมีเยอะมาก อันนี้คือความโคมไฟที่เป็นขวดขวด นี่อันนี้ก็เหมือนเป็นที่ระลึกอะทุกคนก็จะมีชื่อปิล็อกอย่างนี้เลย ดีอะ รอบที่แล้วเรา มาถึงเย็นแล้วแบบเหมือนรีบไปหมดเลยก็เลยแบบไม่ได้ดูตลาดอะไรอย่างนี้เฮ้ย อันนี้คือ ทางของเรา แทน
ลอตเตอรี่เหรอ
<laughs> ลอตเตอรี่
แล้วค่อยกลับมาดู
โอเคได้เลย เดี๋ยวขอวนไปข้างหลังนิดนึงได้ไหมมีอะไรกัน
เชิญ
ลูกชิ้นทอดไม้ละ10 บาท
ฝั่งนี้ก็ตลาดเหมือนกัน
ก็เดินอ้อมอ่ะก็เดินเหมือนเดินแบบรอบอย่างนี้
เราเดินไปฝั่งนู้นนะ
ลองไปดูซิพี่เขามีร่มๆกลางกันด้วยอ่ะเขาเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเราก็แบบ กางเกงช้างกางเกงแบบพื้นเมือง มีกางเกงช้างก็คือต้องมีทุกที่เป็นอันซีนของไทยเราตอนนี้
นี่นั่งกินนี่เลย
ร้านอาหารข้างหลังก็เยอะนะ นี่อาหารตามสั่งก็มีนะราคากันเองด้วย เฮ้ย มันดีเนาะ ถ้าเราไม่ออกมาก็คือยังไงนอนแล้ว เอาเสื้อไหมเหมืองปิล็อก อันนี้ร้านอาหารค่ะทุกคน ร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
โอ้คนเต็มแล้ว
นี่อุ๊ยร้านนี้น่าสนใจอ่ะ
ลองดูไหม
เออดีนะ อ๋อ นี่อันนี้เมนูอาหารเขาเข้าไปไหม
อะไรดี
หรือยังไงดี
ดูเมนูก่อนมีอะไรถูกใจไหมอ่านดูก่อน
อ่า สามชั้นทอดน้ำปลา
เอาไหม
ปิด 2 ทุ่ม
เอา หรือจะไปหมูกระทะหรือจะเอานี้เลยเอานี้เลย
แล้วแต่เธออยากกินอะไร หมูกระทะไหมฟินฟินหรือว่าจานนี้ได้
หมูกระทะเพราะว่ามันไม่โดน
ไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมโอเค
งั้นหาที่ไหน
งั้นลองอันนี้แล้วกันเนาะ ชื่อครัวเจนี <laughs>
ไป
อ๋อคิวเยอะ
งั้นเราไปเดินดูรอบๆก่อน
เออเดินดูก่อนเผื่อคิวซาเดี๋ยวค่อยกลับมา คิวคนเยอะค่ะ
น่าจะอร่อย
ครัวเจนี่คือแน่นนะอันนี้ไม่ได้ no sponsor นะทุกคนเราแค่พูดตามสิ่งที่เห็นนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ดีอ๋ออันนี้อาหารใต้อาหารตามสั่งค่ะ ทุกคน แล้วก็เราเดินมาจนถึง ทางเข้าเหมืองปะ ใช่ไหมทางเข้าเหมืองยังไม่ถึงเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึง ทางเข้าเหมืองปิล็อกแล้วนะ นี่จ้ะ แต่ว่าวันนี้ ฝนมันตกค่อนข้าง ไม่ได้แรงแต่ก็แบบป๊อแปะป๊อแปะให้สามารถเปียกได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกอากาศดีๆเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในเหมืองกัน นี้ เฮ้ยอากาศดีมาก โอเคงั้นวันนี้ขอไปหาอะไรกินก่อนนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย โอ้ย <laughs> Good morning ค่ะทุกคน เช้าแล้ว เช้านี้ที่ปิล็อกเนาะ ฝนตกพรำๆบรรยากาศดีมาก แอบให้ดูได้ไหม นี่ ตรงนี้เลย เฮ้ย อย่างนี้ได้ไหม ถ่ายรูป <laughs> ได้ไหม ได้ไหม ขออีกรอบ <laughs> ดีมาก เดี๋ยวยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเหมืองกันก่อนไหม ก็คือไปทั้งฝนตกอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเดินไปเสร็จกลับมาค่อยมาเขียนป้ายกันเนาะ เออ ไป เราเดินวนทางไหนอะ ทางนี้หรอ บรรยากาศดีมากทุกคน ทุกคน ดูปลาคาร์ฟจ้ะ คือเยอะมากแบบว่า คือเยอะแบบแล้วตัวใหญ่มากนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ เอาจริงๆ คือใหญ่มาก แล้วก็แบบมัน เป็นความอุดมสมบูรณ์ของปิล็อกอะเนาะ ฝนเอยอะไรเอยก็คืออุดมสมบูรณ์แล้วก็สดชื่นมาก ตอนนี้คือหน้าฝนนะคะ เราก็คือออกเดินทางในหน้าฝนกันเนาะ ทั้งภูทับเบิกเอยทั้งปิล็อกเอยซึ่งมันดีมากทุกคน ออกมาใช้ชีวิตหน้าฝนกันนะ ดูสิ อุดมสมบูรณ์มาก ถึงแล้วเหมืองปิล็อกไปดูกันค่ะ เหมืองปิล็อก องค์การเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรม เหมืองเก่าแหละ ไปดูกัน คือหมอก ทุกคน อาจจะส่วนตัวเป็นคนชอบหมอก แหละ ถ้าให้เลือกระหว่างเขากับทะเลก็คือ จะชอบเขา เป็นไง คือส่วนตัวจะชอบภูเขามาก แล้วดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ ชื่นใจอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องจักรเก่าในการแบบทำเหมืองอะไรอย่างเงี้ย ขุดเจาะนู่นนี่ก็จะประมาณนี้ เขาก็เก็บไว้ให้ดูกันนะทุกคน แต่หลักๆก็คือฝนตกพรำๆแล้วก็หมอกลงเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ 10 โมงนะ อย่างที่บอก แต่ก็คือหมอกเยอะอย่างนี้เลย เราก็จะฟินกับหมอกนิดนึงนะทุกคน ปึ้งปึ้งปึ้งหมุนหนึ่งที หมุนให้ดูหนึ่งที <laughs> ได้ไหม น้ำตกปิล็อก เรือนรับรอง อ๋อมีน้ำตก มีปลาคาร์ฟ มีอุปกรณ์ทำแร่ ลูกออสยักษ์ พัสดุเหมืองแร่ เออ มีสะพาน มีบังเกอร์ คุณอยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเดินเข้าไปอ่ะ ก็จะมีนู่นนี่นั่นเยอะอ่ะ
นี่บังเกอร์
อ๋อ เนี่ยเหรอ บังเกอร์เราเอาไว้ทำอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาไปดูป่ะ
อ๋อเขาล็อกเข้าไม่ได้
อ๋อ ได้แค่นี้แหละเนาะ
เขาอยากดูลูกออสยักษ์ไปดูกันได้ไหม
ตรงไหนอ่ะ นี่น้ำตกปิล็อก นี่น้ำตกปิล็อกน้ำตกปิล็อก
อ๋อนี่ไงลูกออสยักษ์เหรอดำๆนี่ไง
โอ้โห เห็นไหมทุกคน
นี่คือลูกออสยักษ์
<laughs> ก็คือใหญ่นะ ตัวใหญ่เลยสีดำๆ นี่นี่อยู่นี่ ฮัลโหลปะครับ ตัวใหญ่มาก โอ้โห
นี่สำคัญคือ
นี่นี่นี่ เป็นไงทุกคนตัวใหญ่มากดูปะครับโอ้โหแล้วบ่อก็คือแต่ไม่รู้ว่ามีเท่านี้หรือเปล่านะหรือมีอีกก็ไม่รู้แต่เขาแบบไม่ได้อยู่แถวแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้อะ เนี่ยดูดิ ใหญ่ดูดิโอ้โห ตัวกี่บาทนะ
โอ้ไม่รู้เลย
<laughs> น่าจะแพงอยู่นะ เออ ไปกัน
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ดีนะ ก็คือครั้งที่แล้วเราไม่ได้มาเนอะเราก็คือแบบ เสร็จแล้วเราก็กลับเลยเราอาจจะสายแล้วหรืออากาศตอนนั้นมันไม่ได้ดีแต่ครั้งที่แล้วก็คือมาช่วงนี้ป่ะ
แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนี้
เออ
อันนี้ถือว่าเรา
อันนี้คือแบบเหมือนเราโชคดีอะมาหน้าฝนนะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราไปเขียนชื่อกันที่ป้ายเนาะแล้วก็ไปต่อกันที่น้ำตกที่
ใช่ จักกะดิ่ง
จ๊อกกระดิ่งใช่ไหม
ใช่
วันนี้เป็นไงรู้สึกสนุกไหม
สดชื่นมากกว่าเหมือนได้มาชาร์จแบต ก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะคะทำงาน เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ติดอะไรก็ออกมาใช้ชีวิตกันนะคะทุกคน สดชื่นได้ชาร์จแบตแล้วก็ วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็กลับไปลุยงานพรุ่งนี้ต่อ
เอาพี่เอาอันไหน
อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ อ่ะได้ไหม
แบบนั้นเราต้องตัดกันไปใช้
โอเคได้มาแล้ว
จะเขียนว่าอะไรเอ่ย
EV Trip by แบงค์ตาลนะคะ
ใครมาก็มาทักทายป้ายเราได้นะครับถึงตัวเราไม่อยู่แต่ใจเราอยู่กับป้าย
แล้ว by แบงค์ตาลไม่พอแล้วมั้ง <laughs> โอเค
ไหนอวดป้ายหน่อย นี่คือป้ายของเรานะครับมาทักทายป้ายเราได้อะ
เดี๋ยวไปผูกนะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อธิษฐานด้วย
ขอให้ได้มาเที่ยวปิล็อกทุกปี ดีไหม
ดีสิ เราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปิล็อกแล้วนะ
นี่ค่ะ รอบที่แล้วไม่ได้เขียน รอบนี้เราต้องเขียน แม้ฝนจะตกนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเที่ยวของเราจ้ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ครับถ้าดูแบบป้ายคือเยอะมาก
ใช่ นี่ ถ่ายรูปคู่ป้ายหน่อยได้ไหม
ได้สิ
แบบนี้แบบนี้
โอเค
โอเคค่ะ
พาเดินชมบรรยากาศตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวไปคืนปากกาพี่เขาไหม โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปต่อที่น้ำตกจอกกระดิ่งกัน น่าจะเป็น unseen ของปิล็อกเลยแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใส่ขนาดไหน ไปค่ะ
มันความรู้สึกบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับไปในทริปครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ดีนะ ก็คือพูดง่ายๆอะเราเที่ยวหน้าฝนอะไม่เคยผิดหวังเลย รู้สึกโอเคทุกสถานที่ที่ไป โดยเฉพาะที่เนี่ย หมอกจางๆจะอยู่ปกคลุมตลอด ถ้ามีฝนตกลงมา แล้วพอไม่มีฝนอะหมอกเขาก็ลอยขึ้นไปอยู่บนภูเขา ซึ่งมันดีมาก มาเถอะ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไป ทุกคนดูนี่ ทุกคนดู
โอ้โห
มันดีมาก เดี๋ยว